สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable สาม อาร์ ดี กันอีกเช่นเคยนะครับ มาเรามาล่ามอนกันต่อดีกว่า หลังจากจบคลิปที่แล้วไปเราอัพแรงค์มาละ ตอนนี้อยู่ HR สอง นะ ก็ผมได้ไปทำ quest บ่อน้ำพุแล้วก็ quest เครื่องดื่มมาเพิ่มนิดหน่อยนะ ก็ไม่มากไม่มาย ก็มีเครื่องดื่มเพิ่มเข้ามานิดหน่อย แล้วก็บ่อน้ำพุก็อัพมานิดนึง เรากินเครื่องดื่มอันเดิมนี่แหละ เราไปลุยกันต่อดีกว่า โอเค ก็ของยังเป็นของเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง วันนี้เราจะมาล่า Key-Quest เอ่อ มอนตัวอะไรเดีย หน้าตาแต่ละตัวนี่ไม่น่าไว้ใจดูดุร้าย ทุกตัวเลย เราเอาตัวนี้ก่อนละกันนะ ลิมเบอร์สนาป ไปเลยลุย บี หนึ่ง บี สอง ลุยกัน ตัวนี้อยู่ในทะเลทรายนะ ของก็ เอ่อ ที่เอามาก็เป็นของล่าบอสทั่วไป โอเค เราเก็บของก่อน เก็บไปให้หมด กอบโกยสักเล็กน้อย เอาโซนิกบอมไปด้วย แล้วก็มีระเบิดแถมฟรีมาให้ด้วย ก็ถือว่าดีนะ แล้วเราก็ลงมาเข้าถ้ำมา ออกทางด้านหลังจะเร็วกว่า แล้วก็วิ่งยาวมา ตามมาเลย บี หนึ่ง บี สอง ตามน้องมิโฮะมาเลย ขออนุญาตกินเลชั่นก่อนเพิ่มพลัง แล้วก็กินคูดิ้ง จากนั้นก็วิ่งยาวมา น่าจะอยู่โซนเก้านี่แหละ ตัวข้างหน้า เราเพิ่ม coating power ไปก่อนนะ ตามมาเลย บี หนึ่ง บี สอง ตามมิโฮมาไวๆ โอเคเจอ ปาเพนบอลไปก่อนเลย มุดเหรอ โอเคมุดนะ จังหวะนี้มุดดินนะ ไปไหนแล้ว อ้าว เอาหาย โอเคอยู่ตรงนั้น ทักทายก่อน ขึ้นมาแล้ว ทักทายก่อน หนึ่งจังหวะ มุดเหรอ โอเคมุดนะ งับไปก่อน เดี๋ยวนะ เอาไปก่อน เอาไปอีก งับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง โดนงับ ทำอะไรพี่ชาย ก็กูโดดงับ เดี๋ยวนะ เล็งใครนะ เล็ง บี ทู เหรอ เล็งเราเนี่ย โอเค เล็ง เล็งมิโฮะเหรอ ถ้าเล็งมิโฮะก็ขอ กินระเบิดไปแทนละกัน แล้วรีบวิ่ง จังหวะนี้รีบวิ่ง ขอตกหน่อย ขอน้องมิโฮะตกหน่อย โอเค ตกได้แบบรวดเร็ว ขอบคุณพี่ชาย ยังไม่ได้บัฟไมคีดเลยนะ แต่ขอกอบโกยก่อนละกัน นี่ไง ตก ตุ๊กแกทะเลทราย มองยังไงก็ไม่เหมือนปลา เก็บก่อน ขอ ไมคีด บัฟสักเล็กน้อยก่อน เอ้ ไม่น่าไว้ใจให้มุดแบบนี้ โอ้โห ไม่ทัน ถึงกับจุก ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ถึงกับจุกเลย มุดอีกละ เล่นขี้โกงนี่นา มุดอย่างเดียวเลย มุดรัวๆมุดเก่งเหลือเกิน มีวิงวิงตก ไปเก็บได้ปะ ไม่รีบไม่ร้อน เราชิวๆ เล่นสไตล์ชิวๆ เก็บไปเลยนี่ ต่อหน้าต่อตาไวเวิร์นเทียนะ ไปแล้วไปแล้ว ยังไงยังไง มาแบบนี้มาแบบนี้ มีงับซิกแซกเล็กน้อย โอ้โหดำ ดำผุดดำว่ายไปก่อน น้องมิโฮวิ่งก่อนละกัน อยู่ทางไหน อยู่ทางนั้น เอาไป ไปแล้วจ้า ว่องไวเหลือเกิน เล็งใคร เล็ง บี ทู เหรอ อืม ปล่อยไปก่อน นิดหน่อย นิดหน่อย จิตเล็กน้อย ดำอีกแล้ว ดำอีกแล้ว รู้สึกว่าจะมุดเก่งเหลือเกินแฮะ โอเค แล้วหันหน้ามาแบบนี้ ไม่ไว้วางใจเลย แต่ละท่าน่ากลัวเหลือเกิน อ่า เป็นยังไงสะดุ้งก่อน โดนระเบิดลง เล่นยากเหลือเกิน เอ๊ะ หันหน้าทำไมแบบนี้ โกรธเหรอพี่ชาย ไปแล้ว ไปแล้ว เล็งมิโฮแน่นอน ดูทรง ซูเปอร์แมน ได ช่วยได้ ซูเปอร์แมนได ไม่มีอะไรน่ากลัว ไป ส่งลูกระเบิดลงหัว เบาๆ เบาๆ ไม่มากไม่มาย เดี๋ยวนะ เดิน เดินแบบไม่หยุด ไปนู่นละ เหมือนจะเปลี่ยนโซนโอเค น่ากลัวเหลือเกินแต่ละท่า รุนแรง ชุดมิโฮก็บางด้วย ชุดมิโฮนี่โคตรจะบาง นี่ไง ระเบิดลงหัว อืม เรียบร้อย กินเหรอ กินอะไร ตรงลูกกระเดือกเป็นจุดอ่อน แล้วก็ตรงเอ่อ ตรงเหงือกด้วยนะ เหงือกสองข้างซ้ายขวา ตรงบ้องหูมันอะ มันก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกัน โอ้โห รุนแรง รุนแรงขึ้นมาแบบนี้ อ่า แต่เหมือนจะหิวนะ หิวเหรอพี่ชาย ขอโทษทีที่เมื่อกี้น้องมิโฮะขัดจังหวะการกิน อ้าว เรียบร้อย ทั้งสะดุ้ง ทั้งโดนชา อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้ อยู่นิ่งๆไปก่อนละกัน ให้น้องมิโฮะได้ยิง ให้น้องมิโฮะได้กอบโกยสะดุ้งต่อ นี่ ถือว่าคุ้ม ยิงรัวๆ ยังไง ยังไง ตามหลัง มองหน้า มิโฮะมีอะไรเหรอ นี่ไง ทำอะไรเยอะพี่ชาย นี่ไง เอาลูกดอกระเบิดไป เอาลูกดอกระเบิดไป ไปไหนน่ะ มาคุยกันก่อน เติมบัฟไปก่อนให้เรียบร้อย ไม่ชีต แล้วก็เติมเลือด ตามมา บี หนึ่ง บี สอง มาต่อกันที่โซนสิบ โอเค มาหาอะไรกินต่อ มิโฮะก็ขอขัดต่อละกันนะ นี่ไง โดนขัด อีกแล้ว ขอโทษนะ พี่ชาย เฮ้ย เฮ้ย รู้ รู้สึกว่าตัวข้างหน้านี่เหมือนจะมีประเด็น อย่ามาชนแถวนี้นะ ลูกกระจอก เอาไป ไปก่อนละกัน มิโฮะขอวิ่งก่อน น่ากลัวเกิน โอ้โห ขึ้นมาแบบ ดาเมจล้นเหลือ แต่ก็ยังไม่โดน พี่ชายไปไหน มุดอีกแล้ว วิ่ง วิ่ง มิโฮะวิ่งก่อน มุดอีกแล้วเหรอ เอาโซนิกบอม ไปเลยละกัน หนึ่ง จังหวะ ยังไม่โดนพี่ชาย เล็งใครเล็งมิโฮะอีกแล้ว สามรอบโอเค ก็ยังได้อยู่ ยิง ยิงแบบมั่วซั่วแบบไม่ต้องเล็งกะเอาอย่างเดียว กะระยะอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มีการงับซิกแซกด้วยท่าอะไรนี่ อันตรายเหลือเกิน งับซิกแซกก็มา มิโฮะกลัวแล้ว ไปไหนพี่ชาย โคตติ้งหมด โอ้โห ใส่โคตติ้งสลีปแบบโดยด่วน แบบเร่งด่วน แล้วก็ชาร์จ เอาไป โอ้โห ไม่คุ้มเลย โอ้โห ชาร์จรอบนี้ไม่คุ้มเลย ได้ทีเดียวเอง กล่อมหลับกล่อมนอนก่อน ละกัน มุดอีกแล้ว พี่ชายขี้โกงนี่นา มา ขึ้นมา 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 ขึ้นมาคุยกัน นี่ มิโฮอยู่ตรงนี้ อ่า โอเค ได้เวลาสนุกแล้วสิ เก็บ ได้เวลาสนุกแล้ว จังหวะนี้ เอาไปบอมเอล บอมเอลบวก แล้วก็ นี่ เอาไป เรียบร้อย ได้เวลาสนุกเลย เก็บก่อน ขอตกก่อนได้ไหม โอ้โห ตกไม่ได้ ช้าเกิน ขอโทษทีพี่ชาย กินเลือดไปก่อนเลยละกัน สองขวดติด ซูเปอร์แมนได้ไปหนึ่งที ถึงกับโกรธกันเลยเหรอ มา โดนระเบิดนิดหน่อยถึงกับโกรธกันเลยทีเดียว มีอะไรคุยกันได้ มีอะไรคุยกันได้ ค่อยๆคุยกัน เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมุดอีกแล้วแฮะ มาขึ้นมา โอ้โห มุดเก่งเหลือเกิน ดำผุดดำว่ายใต้ดิน ยิง ไม่โดน โอเค พี่โฮขอ ครับของก่อนละกัน เตรียม เตรียมของคราฟให้พร้อม มา แล้วก็ใส่โคตติ้ง ลุย ไปลุยกันต่อ ขอกินไมชีสก่อน เพิ่มความรุนแรง ยิงธรรมดา งับมาแล้วจังหวะนี้เกือบโดน มาอีกรอบหนึ่งเหรอ เปลี่ยนเป็นระเบิดเลยแบบนี้ โดยด่วน เปลี่ยนเป็นระเบิดแบบโดยด่วน มา มาทางนี้ โอเค โอเค อ่า เรียบร้อย รีบเลย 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 ตกรอบสาม รอบนี้ขอ โอเคได้ รอบนี้ได้ ชาร์จ แล้วก็หันไปยิง ชาร์จ แล้วก็หันไปยิง อือหือ เล็งไม่แม่นเลย มิโฮะ เล็งไปไหนเนี่ย เอาไป ก็ถือว่าได้อยู่ สะกิดนิดหน่อย มาทางนี้พี่ชาย ซูเปอร์แมนได ถึงกับโกรธกันเลยทีเดียว ยิง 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 อ่า สะดุ้ง สะดุ้ง เล็กน้อย อุ้ย โอ้โห เต็มหน้า มิโฮะหน้าแหก ไปเลยจ้า ยังจะมีอีกรอบเลย กินเลือดไปก่อน โอเค ค่อยๆคุยกันนะ มีอะไรค่อยคุยกัน เดี๋ยว เหมือนจะ คูดิ้งหมด ไปก่อนนะพี่ชาย ไปคูดิ้งก่อนแล้วก็ เลชั่น มา พ่นทรายใส่ใครน่ะ ทำอะไรเหรอ งับอีกแล้ว เอะอะเป็นงับ มิโฮก็ต้องวิ่งตลอด รับบทคนวิ่ง อ่า จังหวะยิงยากเหลือเกิน ได้แต่วิ่งอย่างเดียว เข้าไป โอเค อยู่นิ่งๆแบบนี้แหละ มิโฮชอบ ขอยิงบ้าง ได้เยอะเหลือเกิน ไปไหนอีกแล้ว ตามต่อ ตามเรื่อยๆ มิโฮไม่ย่อท้อ หิวเหรอ โอเค น้ำลายยืดเชียว มาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา หาอะไรกิน หาอะไรกินอย่างนั้นหรือ เข้าไป นี่ โดนมิโฮขัด ไม่ต้องกิน ไม่ให้กินง่ายๆหรอก อ้าว แล้วเหมือนจะ ยังไงนี่ อาการแบบนี้ อาการแบบนี้เขาเรียกว่ายังไง พี่ชาย รีบไปไหนเล่า ไปแล้ว เราจะทำการ รอ รอให้หลับ รอให้พี่ชายหลับ ตามมา บีหนึ่ง บีสอง ตามมาเร็ว ตาม ตามมิโฮมา เราจะทำการใหญ่ พร้อม พร้อมแล้วก็ไปเลย น่าจะหลับแล้วนะ นี่ โอเค สวย ระเบิดจับอยู่ตรงนี้ โอเค ช็อคแท็บอยู่ตรงนี้ เราทำการใหญ่เลย จังหวะนี้ เซตแท็บไว เรียบร้อย ง่ายๆ เราไม่รีบร้อน เราเล่นง่ายๆ เล่นง่ายๆ ชิวๆ หลับให้สบายนะพี่ชาย มิโฮไม่กวนแล้ว ไปดีกว่า เดี๋ยวนะ เอ่อ เราขอหาเก็บอะไรสักหน่อยได้ไหม โอเคเก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ การล่า นิมเบอร์สนาป มาดูกันว่าได้ของอะไรบ้าง อ่า โอเค นิมเบอร์สนาปพอถือว่าดีนะ มิโฮต้องการอยู่ อืม ได้เชลก็ได้ไฮด้วย โอเค ถือว่าครบเครื่อง ไปเก็บอะไรมาเนี่ย โอเค มันได้เจล ของแมลงเนี่ยเลย ทำดีมาก บีหนึ่ง บีสอง เก็บของมาให้เยอะแยะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนละกัน เราค่อยๆค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่รีบร้อนมากมาย สำหรับการล่านิมเบอร์สนาปก็ประมาณนี้ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ สำหรับ เอ่อ คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ